วันนี้เจี๊ยบจะมาบอกวิธีการลดไขมันที่พุงง่ายๆให้กับเพื่อนๆค่ะ อยากลดพุงกันอยู่ใช่ไหมคะ ถ้าอยากลดไปกันเลยค่ะ เพื่อนๆบางคนกำลังคิดอยู่ใช่ไหมคะว่าวิธีการลดพุงคือการซิทอัพหรือการออกกำลังกาย ที่เจี๊ยบจะบอกในวันนี้ไม่มีการออกกำลังกายเลยค่ะ การลดแบบง่ายๆโดยที่ไม่ต้องเหนื่อยเลยค่ะ แต่สามารถลดพุงได้ แต่ก่อนอื่นที่เราจะไปลดไขมันที่พุงเนี่ยเราต้องมารู้ก่อนนะคะว่าพุงเนี่ยมันเกิดมาจากอะไร และเรามีไขมันที่พุงได้ยังไง ไขมันในช่องท้องเนี่ยเขาเรียกว่า visceral fat ก็คือไขมันที่สะสมตามอวัยวะต่างๆในร่างกายแล้วค่ะ แล้วก็มีไขมันสะสมใต้ชั้นผิวหนังเราค่ะ ไขมันที่พุงมันคือการที่เราบริโภคคาร์โบไฮเดรตในปริมาณที่มากจนเกินไปค่ะ และทานคาร์โบไฮเดรตแบบแปรรูปเยอะๆ ทำไมการกินคาร์โบไฮเดรตถึงทำให้เรามีไขมันที่พุง ก็เพราะว่าคาร์โบไฮเดรตเนี่ยคือน้ำตาลค่ะ มันสามารถเปลี่ยนไปเป็นไขมันสะสมที่พุงเราได้ในภายหลัง และคาร์โบไฮเดรตที่เราบริโภคกันหลักๆเลยนะคะ นั่นก็คือพวกข้าว เส้น แป้ง ขนมปัง และก็น้ำตาลค่ะ เวลาที่เราทานคาร์โบไฮเดรตเข้าไปค่ะ คาร์โบไฮเดรตทุกชนิดเนี่ยจะถูกย่อยแล้วก็เปลี่ยนไปเป็นน้ำตาลค่ะ ซึ่งน้ำตาลเนี่ยคือแหล่งพลังงานที่จะส่งให้ร่างกายเราเอาไปใช้เผาผลาญเป็นพลังงาน มันก็จะถูกส่งเข้าสู่ร่างกายแล้วค่ะ มันจะส่งไปที่ตับ ตับก็จะเก็บน้ำตาลเหล่านี้เป็นแหล่งพลังงานสำรองที่อยู่ในรูปแบบไกลโคเจนที่ตับเราเนี่ยอยู่ที่ 100 กรัมค่ะ แล้วก็จะไปเก็บสะสมเป็นไกลโคเจนที่กล้ามเนื้อเราอยู่ที่ประมาณ 300 กรัมค่ะ และนอกเหนือจากนั้นนะคะน้ำตาลเหล่านี้ค่ะ ก็จะถูกส่งเข้าสู่กระแสเลือดเราส่งให้ร่างกายเอาไปใช้เผาผลาญเป็นพลังงาน ดูแล้วน้ำตาลก็มีประโยชน์ใช่ไหมคะ แต่ปัญหามันอยู่ที่ว่าเรากินน้ำตาลมากจนเกินไปนั่นแหละค่ะพอหลังจากที่มันเก็บเป็นไกลโคเจนที่ตับแล้วก็กล้ามเนื้อ แล้วก็ส่งให้ร่างกายใช้เป็นพลังงานแล้ว ถ้าเราบริโภคมากกว่าที่ร่างกายใช้หรือที่เหลือจะถูกส่งมาที่ตับค่ะ ตับก็จะเปลี่ยนน้ำตาลเหล่านี้ให้ไปอยู่ในรูปแบบของไขมัน ทุกคนลองคิดภาพดูนะคะ ถ้าเรากินข้าวเช้ากลางวันแล้วก็เย็น แล้วเราทานอาหารที่มีการปรุงรสชาติที่ใช้น้ำตาลเยอะๆ บางคนทานข้าวเสร็จแล้วทานขนม ทานน้ำหวาน ทานผลไม้ปริมาณเยอะๆ หรือชอบกินข้าวแล้วต้องทานหวานตาม คิดดูนะคะว่าวันๆหนึ่งเนี่ยเราทานน้ำตาลหรือคาร์โบไฮเดรตมากขนาดไหน และไขมันที่พุงจะสะสมที่ร่างกายเรามากขนาดไหน นี่แหละค่ะ คือสาเหตุที่ทำให้เรามีไขมันที่พุง และถ้าเราอยากจะลดพุงล่ะ ก็ง่ายๆเลยค่ะ ตามที่เจ๊บอกเลยว่าการลดไขมันที่พุงเนี่ยง่ายนิดเดียวค่ะ เราก็แค่ลดปริมาณของคาร์โบไฮเดรตลงค่ะ อ้าว แล้วในเมื่อร่างกายของคนเราเนี่ยต้องใช้คาร์โบไฮเดรตเป็นแหล่งพลังงานเราจะทำยังไง โดยปกติแล้วร่างกายของเราจะใช้แหล่งพลังงาน2แหล่งค่ะ คือน้ำตาลกับไขมันค่ะ ถ้าเราลดปริมาณคาร์โบไฮเดรตลง แล้วเราทานอาหารในกลุ่มโปรตีนหรือสารอาหารเพิ่มมากยิ่งขึ้นให้เพียงพอกับที่ร่างกายต้องการ เพื่อทำให้ร่างกายไม่ได้รู้สึกว่าขาดแหล่งพลังงานหรือขาดสารอาหาร ร่างกายเราจะไปสวิตช์เอาไขมันต่างๆมาใช้เป็นพลังงานเองค่ะ และไขมันเนี่ยเวลาที่มันลดลงนะคะ ร่างกายก็จะลดไขมันในช่องท้องเราที่แรกเหมือนกันค่ะ แล้วเราจะลดคาร์โบไฮเดรตได้ยังไง เริ่มต้นเลยนะคะ ให้เราไปลดคาร์โบไฮเดรตในตอนเช้าเลยค่ะ มื้อเช้าเนี่ยเราอย่าทานคาร์โบไฮเดรตมาก หรือถ้างดคาร์โบไฮเดรตในตอนเช้าได้เลยยิ่งดีค่ะ เพราะในมื้อเช้าเนี่ยเป็นมื้อแรกที่เราเอาสารอาหารเข้าสู่ร่างกายเรา แล้วเราท้องว่างเป็นระยะเวลาที่นานมาหลายชั่วโมงค่ะ ถ้าเราคาร์โบไฮเดรตปริมาณมากๆ เช่นพวกน้ำหวานหรือข้าวปริมาณเยอะๆหรือขนมปังต่างๆเนี่ย มันจะไปกระตุ้นการหลั่งฮอร์โมนอินซูลินสูงค่ะ ทำให้ระดับน้ำตาลเลือดของเราขึ้นสูง เราก็จะมีพฤติกรรมการกินจุกจิกไปตลอดทั้งวัน และนอกจากนั้นนะคะอินซูลินมันขึ้นสูงเนี่ยร่างกายเราจะไม่สามารถเอาไขมันไปใช้เป็นพลังงานได้ จนกว่าอินซูลินเขาจะลดระดับลงมา ซึ่งอินซูลินจะค่อนข้างใช้เวลานานค่ะ ถ้าเราบริโภคคาร์โบไฮเดรตมาก สรุปแล้วทั้งวันแทบจะไม่ลดไขมันเลยค่ะ เพราะในมื้อถัดไปเราก็ต้องทานข้าวหรือทานคาร์โบไฮเดรตแล้ว เพราะฉะนั้นเราต้องเริ่มต้นลดหรือตัดคาร์โบไฮเดรตในตอนเช้าให้ได้ค่ะ แล้วก็ทานสารอาหารในกลุ่มโปรตีน เพื่อหลีกเลี่ยงการกระตุ้นการหลั่งฮอร์โมนอินซูลินสูงในตอนเช้าค่ะ ส่วนมื้อกลางวันเนี่ยเราทานคาร์โบไฮเดรตได้นะคะ แต่จะไม่ทานมากจนเกินไปค่ะ ถ้าเราอยากลดไขมันจริงๆเนี่ยให้เราทานคาร์โบไฮเดรตอยู่ที่ประมาณ 100 หรือไม่เกิน 150 กรัมต่อวันค่ะ และยิ่งโดยเฉพาะคนที่ไม่ค่อยได้ใช้ร่างกายหรือไม่ได้ออกกำลังกายเนี่ยปริมาณคาร์โบไฮเดรต100 หรือ 150 กรัมเนี่ยเป็นปริมาณที่เหมาะสมแล้วก็เพียงพอค่ะ แล้วที่เหลือจากนั้นนะคะ ให้เราเพิ่มการทานโปรตีนค่ะ ซึ่งเป็นโปรตีนจากสัตว์หรือจากพืชรวมๆกันแล้วนะคะ ให้ได้เท่ากับที่ร่างกายต้องการ แล้วก็ทานไขมันดีแล้วก็ไฟเบอร์เพิ่มเข้าไปด้วย เพื่อเพิ่มความอิ่มนานให้กับร่างกายแล้วค่ะ ส่วนมื้อเย็นนะคะ เราก็ตัดคาร์โบไฮเดรตไปอีกเหมือนกันค่ะ ทานแค่โปรตีน แล้วก็พวกผักค่ะ และที่สำคัญมื้อเย็นเนี่ยควรทานอาหารในมื้อเย็นเนี่ยไม่เกิน6โมงนะคะ หมายความว่า6โมงเย็นเนี่ยต้องทานเสร็จแล้วนะคะ เพื่อไม่ให้ใกล้เวลาเราจะเข้านอนค่ะ ซึ่งเวลาที่ควรพักผ่อนมันควรอยู่ที่ประมาณสัก4ทุ่ม และหลังจาก4ทุ่มเป็นต้นไปถ้าเรานอนหลับนะคะ ร่างกายจะลดไขมันได้ดี แต่ถ้าเราทานอาหารตอนดึก มันจะกลายเป็นอาหารที่เราทานเข้ามานี่ค่ะ มันจะไปสะสมเป็นแคลอรี่หรือไขมันสะสมในร่างกายเราได้ ก็ทำให้เรามีพุงนั่นเองค่ะ ตลอดทั้งวันเนี่ยเราจะทานอาหารอยู่แค่3มื้อนะคะ มื้อเช้า มื้อกลางวัน แล้วก็มื้อเย็น ส่วนระหว่างวันเนี่ยเราจะดื่มแค่น้ำเปล่า หรือจะเป็นพวกชากาแฟที่ไม่ใส่นมแล้วก็ไม่ใส่น้ำตาล เป็นกาแฟดำหรือชาธรรมชาติ ส่วนน้ำเปล่าเนี่ยจิบไปเรื่อยๆตลอดทั้งวันค่ะ น้ำเปล่าถ้าจะให้ดีนะคะ ดื่มให้ได้ประมาณ3ลิตรต่อวันจะดีค่ะ นี่แหละค่ะคือวิธีการลดไขมันที่พุงแบบง่ายๆ โดยที่ไม่ต้องพึ่งตัวช่วยอะไรเลย แค่เราลดปริมาณคาร์โบไฮเดรตให้เป็น แล้วก็เพิ่มสัดส่วนของสารอาหารเข้ามาเพิ่มค่ะ สารอาหารนี่แหละเป็นตัวช่วยที่ดีที่ทำให้เราอิ่มท้องนานไม่หิวจุกจิกแล้วก็ไม่อยากคาร์โบไฮเดรตมากจนเกินไปค่ะ แต่ถ้าใครอยากเพิ่มผลลัพธ์ก็ให้ไปเพิ่มกิจกรรมในการออกกำลังกายตามไลฟ์สไตล์หรือความชอบของเราเลยค่ะ ง่ายไหมคะถ้าง่ายไปเริ่มทำกันเลยค่ะ และถ้าเพื่อนๆอยากทราบเรื่องไหนเพิ่มเติมคอมเมนต์มาบอกโค้ชเจี๊ยบได้เลยนะคะ เดี๋ยวเจ๊จะทำคลิปดีๆมาฝากเพื่อนๆอีกค่ะ แต่ถ้าใครสนใจโปรแกรมลดน้ำหนักลดไขมันกับโค้ชเจี๊ยบก็สามารถสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ ทักแชทส่วนตัวสอบถามได้เลยค่ะ